เราเตรียมตัวจะออกอัลบั้มครับตอนนั้น
ครับ
หลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ปุ๊บ
เออ
จะมี ดี วี ดี
เออ
เราก็เตรียมตัวจะออกอัลบั้มเลย ตอนนั้นวางค่ายก็วางอย่างดีเลยว่าเดี๋ยวจะต้องมีซิงเกิลหนึ่งเนี่ยออกวางปกถามคุณสองแต่งชุดยังไง
อืม เออ
เราก็จะเห็นบอดี้สแลมว่าเดินผ่านไป ตั้งแอม เดินผ่านเห็นคุณยอดมือกีตาร์ทักทาย
เออ
เอ้ยมาทำอะไร อ๋อมาอัด
อืม
อัดอะไรก็ demo demo อัลบั้ม
อืม อืม
เราก็นั่งทำ ดี วี ดี ของเราไป พอสักพักเดินผ่านก็เห็นคุณยอดอยู่เรื่อยๆฮะ อ๋อเราทำอะไร อ๋ออัดเสียง สักพักหนึ่งเขาเปิดอัลบั้มเลยครับ เราเพิ่ง เพิ่งออก ดี วี ดี มาเสร็จ แต่ก็รู้สึกดีใจแทน ครับ
แต่รอไหมยังรออยู่ไหมรอไหมรอชุดใหม่ไหม พอออกมาซื้อไหม อย่าให้เห็นในเครื่องนะอย่าให้เห็นในคอม